เยอะ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบ
ไปเก็บผักติ้ว
พ้อกันทางช่องสาวบิวเด้อพี่น้อง ฮู้ มาแต่ไสเด้
ขับคูบานบ้าบ่
มื้อนี้ก็นั่งซาเล้งพี่น้อง
มันนักอันนี้ใช่ไหมเนาะ
ไปเก็บผักติ้วเนาะ ผักหยังก็เอาหั่นแหละ
ซื้อมาพักเอาเบิดเหรอ
อืม มาสอยงานแต่งเพิ่น เดี๋ยวให้ผักกระโดนอื้องามอะไรนี่
ใช่ผักกระโดด น้อยนี่เฮ้ยน้องเช้า
น้อยและแซ่บกรุบกรับ
พอทำไปเอาผมบอก ไม่อยากลง
ทางบ้านห้วยยาง
พักไม่ลง
เอ้ยค่อยขับบ่ได้ เป็นบรรยากาศยามแลง เรา แล มากับสาวเต้ยแล้วก็สาวเดี่ยวนำพี่น้องสบายดีพี่น้อง เพิ่นอยากได้ผัวอยู่นี่ มีแต่คนอยากได้ผัวเว้ย
เห็นเขากินแล้วก็จะกินโต
ข้อยก็อยากได้คือกันของบ่ได้
วิ่งรักดาวน้องน้อง ให้มีผู้เอา
อืม
แม่นี่เด้อ
ใช้ผักเฒ่าเบิดแหละ
พักแล้วมันก็แก่เบิดแล้วเนาะ
มันแก่หมดแล้ว
เฮ้ย ว่าเลยเข่ามันมัน ว่า
คำว่าเฒ่าเว้าเบาๆก็เจ็บ
ว่าเอาอะไรมาพักแก่ไปแล้ว
โอ้ยทางก็ได้
ถ้ากระโดดเราเห็นสนอมือเอานะ
ยับไปอีกจักหน่อย
มันแก่เมื่อไรทำเป็นเลย
ได้เลยหักมีแต่ใบเถามันได้นี่
มันแก่แล้วเฮ้ย หันมามันมันแดงนะแบบแต่ว่ามันแก่เลยนี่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 
โอ้ยสิบ่ได้ลบมาเอาตัวน้อยๆนะบ่
มันมาอยู่นี่เด้มันเผาแล้วมาเอา
อ๋อสิไปฮอดใช้ชะนี่มันเฒ่าเบิดนี่เด้
เอา มีแต่มีแต่หมด เอาอะไรมันอันนี้ค่ะมันมีแต่หมด
บ่ แก่หมดเลย
ปักติวดอนนะบ่ อยู่ดอน
ดอนใดก็คือกันนั่นแหละ
ไปทางไหนสั่งน่าจะบ่มีบ่ลง
นาเองไปเบิ่งเลย
ไม่ลง
นาเองเผาเองทางป่าอยู่
เอาไปเก็บเอาอยู่ก่อน
ที่มี
กูกูกู
มันบ่แม่นทางก็สิไปเด้อ
เปล่า
สาวเดี่ยวแห่งญาตินี่ ให้เองให้เองครับแห่งอันตรายเลยเออ
จอดไว้นี่นะเฮ้ยเนาะ เป็กก็ที่จอดอยู่ห่มกับบ่จอดเนาะอีนายอัน
เอา บ้าดำนาแห้งแข็งแดดลายกว่านี้แล้ว
ก็อันนี้เนาะผักติ้ว
ป้อมันกำลังออกได้เลย
งามเด้อเฮ้ย สีนี่แหละแสบ
เขาตีสีได้บ่แซ่กับเป็นสีนี่
สีสีแดงของบ่แซ่บผักติ้ว
ดองบะตอกพี่น้องมืออื่นเนาะมื้อนี้เราก็มาเก็บผักเกียม
โอ้ยกระบอกเฮ้ย
ไว้ให้แขกให้คน
เออหมดแดงดิสนวยตากันเลย
เด้อันชาวแมงปอบ่ได้มานำพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดอะนะเฮ็ดหยังก็เอ้ย
เห็ดประตูโค้ง
เฮ็ดประตูโค้งเพิ่นเป็นเจ้าภาพเฮ็ดประตูโค้ง
อืม อะไรอยู่เงาตัวน่ะเฮ้ยงามมาเลยค่ะ
มื้อหน้าคือไปเอาบอลเดียวกันต่อ
เออโอ้ยเองก็มาเตะตอน
อยู่ดอนนี่เหรอ
อย่างน้อยเองก็ได้เลยสองสามเนาะ
แดงนี่คือสิมีไข่หลายเนาะ
ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าว
เห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะ
โอ้ยสองเนาะ
เบาได้เบาเด้อ
อ๋อเฮ้ยหลดเองเนาะอะไรอย่างที่มันจอด เอาหลดมีปากเอาเห็นบ่ การเอง
พี่เฮ้ยพี่ อยู่ต่อต้นนะฮะงามอะไร
เลื่อนเบิ้ล
ประเทศทางก็เริ่มสิเข้ามาฮอดบ้านเลย
อ๋อนี่นี่นี่เฮ้ยนี่นี่นี่ เออมีช่วงไปเพลงหมด
มียัง
นี่นี่
พักเขินกระทวงพัก
มียังอ่ะ
ผักเตี้ยว
ไม่ใช่
นี่ได้หาเห็นแต่ยอดมันเลย
งาม
เอ้ย งามนะเฮ้ยงามนะ
ว้าเลยทางหมดแดงลายอะไรวะ
ว้า ว อ๋อนี่นี่เฮ้ยนี่เหงามันนี่นะเฮ้ย
มาทำกระก่อโตปะเบิ้งเบิ้ง
เฮ้ยเฮ้ย
มันจะหยอดเขาหน่วยตาเพิ่น ตารอมาได้ผัวเสยเด้อ
หมดแดงเนี่ยสักตารอที่เฮ้ย
โย่มันลวก
เออ
แรงนะคะ
อืม
อันนี้เฮ้ย
งามอะไร เอาลายๆโลดอาจจะมันเรือกินที่บ้านเฮา
เอ็งยังบอก เอ็งยังบอกเอ็งยังบอกว่าเอ็งห้ามแต่
ต้มสืบอันบ้านบ่อึดพักได้พี่น้อง
เอ้ย เฮ้ยมันปักให้ตัวเด้อ โตขึ้นกักแท้
มันดีดสายตาเองนะเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวหมูจ่องลงมาตรงมาดึงเอานะหมูพี่
นี่ในลำมันนี่นะ
อ้าเฮ้ยนางเงามันนี่ คนกำลัง
บ้านเฮา
ป่งงามๆเลยนี่
ธรรมชาติบ้านธรรมชาติลาย
ไผ่ใหม่มันเลยแตกหน่อออก งามอีหลี
งามเลย งามคือคนเอาเลย
อืม
งามคือคนจ่องเลยเนาะ
ยังคือก็
หากมาเอาบ่ได้แล้วมื้อเช้านี่มาได้เทื่อหนึ่ง
โบ
ผักบ่ได้อึดเอาน้อยเดียว
นี่ มันแดงยุ่มหัวเองจ้ะวะ
เอาไล่เอาเพื่อบ้านเพื่อเมือง
เอาจนแบบว่าเรือแขกเรือคนกินอิ่มพระเจ้าจึงบ่เว้า
อืม
ดองคนกับใส่บัตรเซินคักแน่พี่น้อง
มาเชิญบัวละลายดอกพี่น้องสี่สิบใบเนี่ย
อืม
ว่าแต่ผู้อยู่นอก
สี่สิบสองนี่จองลงมานี่งามอะไรกกนี่ก็ หักได้หมดแดง
บ่น่าบ่แดงลายคือไปเอาให้
เอาเฮ้ยเอาเอาไม่เฮ้ย ป้าพัก
โอ้ยอันนี้ก็ได้
อุ้ยงามอหลี
สีแดงมันบ่อร่อย
มันอยากผาดเนาะสีแดงเนาะ
อืม
เองป้าได้ได้เฮ้ยมันแดง
ดีดฉันหน่อยตาหมู
บอกให้หมูเยอะบอกพอหมูเยอะ สม เรื่องมึงขนาดขนาด ไม่ใช่มึงจะให้
อืมหางหมดแดงอืมอืม
งามอะไรนี่
อืม
งามแพงอะไร
มันได้คุ้มคือว่าทุกคน ถึงทุกคนแหลมตันไปไปเลย
อือ
มันจะบ้างนะ
มันเฮากะ พอพอชาวกระปอมมาหาเหนียวมันอะไร
อืม ไปทั้งพัวทั้งเมียเด้อเอ้ย
จะบ่ได้ปล่อย
อ๋อเด้อเฮ้ยเอ้ยแย่แล้วมึง
ข้างในแถวน่ะเบิดสิไปเอาผักกระโดนบ่บัดนี้
โดนอยู่คนเราอะ
อ๋อพี่ ผักติ้วก็ได้น้อยเดียวเลยนะ
เอาอีก
ไม่ใช่ ได้ค่ะ
เอาแล้วกลับไปพักกระโดนเลย
มึงมึงมึงใครดูเฮ้ยไอ้
ยังอยากกลับมาอยู่ปะ
แง่เว้ยแง่แง่
ไอ้แง่ก่อนเฮ้ย
จะแม่นเราอยากแง่สองคน
แต่มันกว่ามันเฮากะอันนั้น
อ่ะ
บอกไอ้สักจะกินเนาะเนาะ
โอ้
บ
ไข่วะ
่ มัน
อืม
ไม่ไข่ป่าย
ยา ยายายา
อย่าเห็ดมันเว้ย
อยู่หันหาห้างอยู่หันหาปองงามงามไข่ฮะเอ็งไปใหญ่มันน่ะได้สวยหนึ่งทีเดียวเฮ้ยเฮ้ยพักกระโดนเฮ้ยทำมันแก่เลย
อ๋อ นางอยู่จุดนั่งคนช่วยยังค่ะ นี่เฮ้ยหางนี่เฮ้ย
เดี๋ยวทางนะเฮ้ยไอ้แง่พวกเอ็งไง
อืม
ไม่รักมันงามค่ะ
มืออื่น มืออื่นไปต้องไปดองเด้อพากันมาแย่หมดแดง
เออ
<laughs>
โอ้ ได้อันนี้
เธอสั่งเร็วมาก
ก็เอิดวะ
คนสลาดบ่
ไม่ใช่นะผักกระเดผักกระตีเลย
มันเถ่ามาเลยเฮ้ย
นี่ค่ะ ไปหาเอาบ่อนกับเจ้าพาย
เดียวอุ้ยในเดียวไม่แต่ไปแหย่ไข่มดแดงอันนี้หลด
เพิ่นดูบ่แข็งแรงได้
เออ เฮามาเก็บผักเฮ้ย เธอตั้งสติก่อน
เจ้าหน่อยที่ว่าสักเจ้าค่ะเด้
อืม
ไปเก็บผักก็บ่ได้ในอย่างไข่ทาง มาเก็บเองก็ได้
หาที่ตมมันเลย
เอง
อันนี้เฮ้ย
ผักกระเท่าบะแลแก่บะแลพี่น้อง
อืมแก่บ่แก่แล้วเฒ่าอีละมอน
ยอดมันจนสิบ่มีแหละ
ว่าจะไปแค้น
คำว่าเท่าว่าเบาๆก็เจ็บบ่
จะลงพัฒนาบ่ว่าเฒ่า
จักสิเจ็บหยังเด้อเฮ้ย ยอมรับความจริงแหละก็แล้ว
ที่ต้มอึ่งได้เลย ที่ต้มอึ่งได้ปะ
โอ้ยอึ่งกระแพงกระเดียกกระดอ
มื้ออื่นเพิ่นขางัวจักโตตัวเดียวบ่
คนสี่สิบคนหนึ่งค่ายังไง
บ้านเฮาก็เบิดบ้านนะ
โอ้ยแต่พวกบัส
ข่อยก็บ่ได้กินแล้วข่อยพอหมอข่อยกินแล้วข่อยบ่ได้กิน
ให้ลดหุ่นบ่
บ่ว่าแม่นว่าลดหุ้นเจ้าภาพนี่ เป็นเจ้าภาพได้มื้ออื่นนี่ได้
จะพาเราบ่กินบ่
เป็นเจ้าภาพย่อเข่าพี่น้อง บ่ตอกเป็นอ้าย
ตอนนี้
ลูกอ้ายลูกน้องลูกเอ้ยลูกน้องพี่น้องเลย มาตอกเพิ่นก็ได้เมียผู้ชอบว่าได้เมียสองคนได้ได้ได้เมียผู้หนึ่งได้ลูกสองคนผู้หญิงกับผู้ชายพี่น้อง
เมียเพิ่นบ้านใด
บัดซีวิไล บ้านใกล้ๆกันนี่แหละ พ่อบ่ไปเอาทางมานี่เอาพากระโดนบ่
ใช่แล้ว
มันได้น้อยหนึ่งเลยผักติ้วเนาะ
มัน น้อยนึงอันนี้ค่ะ
เอาใช้ หาเราเอาใช้ทางบ่
จักมันอันน่ะเบิดเลย
ไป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 
อืมผู้นี่ให้ไปดูสเตอร์เฮียนขับซาเล้งพี่น้อง
เราไม่ โอ้รวมรวม
ตอนนี้เพิ่นก็พากันเก็บผักกะติ้วเอาน้ำซาลงหางามมาเลย
โอ้นี่เฮ้ยกบนี่งามแบบเฮ้ยมันคือบดามเฮ้ย
สาวผมแดงพี่น้อง
เฮ้ยมันคือบดามเฮ้ย เฮ้ยพาผลลามเอลเอลชมกันสวนนะ
บ่ได้ผัว
ว่ามันยังไรเฮ้ยมันบดามเด้อยอมนะ
บ่ยอมก็เอาไม้ดามไว้ อ่างามบัดนี้พี่น้องเพิ่นจอกลงมานี่
เฮ้ยเอาหน่อยพักเองสิเบิร์ด
เพิ่นย่าน
เบิร์ดไปกินดองเองมั้ง
ใช่เฮ้ยผักกระโดดเฮ้ย
หัวเฮ้ย อุ้ยพักอันนี้มันเปลี่ยนเด้ออ้าว
ไปได้ไหมไปเอาผักกระโดดนำลาวนะ
อะไรนะจ๊ะ
ตอนนี้สาวๆเพิ่นกายังพากันเก็บอยู่เนาะพี่น้องแต่สบิวกาสิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องก็นี่ก็ค่ำแล้วเนาะ กะสบิวกะไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นกะน่าสิได้นอนอยู่พุ่นแหละพี่น้องเพราะว่าเป็นญาติพี่น้องกับเบาตอกหั่นแหละเนาะกะสิได้พากันเก็บผัก ก่อนพี่น้องกะสบายดีสวัสดีเด้อ